สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทย รักชาติรักษาแผ่นดินรวมถึงพี่น้องเครือข่าย ภาคประชาชนไทยนะครับที่กำลังเดินทางไกลกอบกู้ราชอาณาจักรไทยอยู่ในเวลานี้นะครับพบกับรายการ สู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพฤหัสบดีนะครับกับสาระการเมืองเชิงตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชัน โดยเฉพาะเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซึ่ง เวลานี้ทางช่อง 13 สยามไทยโดยนายพลคนกล้าก็ได้รับเรื่องของพี่น้องที่จังหวัดระยองกรณีที่เป็นโรงงานเถื่อน ในการใช้โรงงานนี้ในการสร้างโรงงานฟอกถ่านหินสร้างมลพิษให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งช่อง 13 และพี่น้องประชาชนก็ดำเนินการในการคัดค้านอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่นายพลคนกล้าพลเอกบรรวิทย์เก่งเรียนก็ถือว่าเรื่องนี้ต้องช่วยพี่น้องประชาชนอย่างจริงจังนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ ท่านยังไม่ใส่หูฟังใช่ไหมครับ
อยากดูไหม
ครับ
ว่าไอ้ปึ้งไอ้รัฐมนตรีต่างจังหวัดไอ้หัวล้าน
ครับ ครับ ครับ
มันไปสารโลก
ครับ
ขายขี้หน้าเข้าไปทั่วโลก
ครับ
ไม่ใช่โลกนี้ด้วยไปถึงโลกพระจันทร์
ครับ
หูฟังเนี่ยนะครับ คนเขาก็ต้องใส่อย่างนี้
ครับ
ทุกคนในสารโลกเขาใส่อย่างนี้ไอ้หัวล้านไอ้ปึ้ง มันใส่อย่างนี้ครับท่าน แล้วนั่งอย่างนี้ครับ
หมดสภาพใช่ไหมครับ หมดสภาพ
แล้วท่านรู้ไหมครับ ผมเคยเป็น ผู้อำนวยการสำนักวิเทศสัมพันธ์
ครับ
ใส่หูฟังเนี่ยเขามีปรับภาษาตรงนี้ครับ เขาต้องมีปรับภาษาตรงนี้
ครับ
ไอ้ปึ้งมันใส่เนี่ยไม่ดูดิครับนั่นดิครับดูมันนั่งดิครับเข้าสายอยู่บนหัวบทมาใส่เมื่อใส่รัดคางสงสัยพ่อมันอยากให้มันเป็นทหารแล้วเข้าไม่ได้นะครับวันนี้ขอกูใส่หมวกกันน็อกหน่อยมีสายรัดคางเห็นไหมครับ ไม่ได้ปรับอะไรเลยแล้วมึงจะรู้ภาษาไหม
ครับ ครับ
นี่นะครับนี่นะครับดูดิครับว่าเวลาเขาใส่นะครับนี่ต้องถามนี่พอเวลาเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาฝรั่งเศสท่านต้องหมุน
ต้องปรับ ครับ
เขาบอกไอ้ปึ้งมันนั่งตั้งแต่ไปจนกลับนะ
ครับ
มันไม่ปรับเลยแล้วบอกมันฟังภาษาจีนเหรอวะ นี่นะครับเขาด่ากันเละแล้วใส่ข้างล่างท่านดูดิครับไอ้นี่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเหรอไม่รู้จักอายเขาบ้างไอ้ควายเอ้ยนี่เรื่องด่าไอ้ควายนี่มีปัญหาเลย
ครับ ครับ
อเมริกา รัฐมนตรีมันโง่ผมไม่รู้โง่แบบบ้านเราหรือเปล่าก็ปรากฏว่าเขาด่ารัฐมนตรีว่า โง่เหมือนควาย
ครับ
มันฟ้องศาลเลยครับ
หมิ่นประมาทซึ่งหน้าครับ
หมิ่นประมาทศาลปรับเลย
ครับ
ไอ้นั่นก็บอกว่าครับยินดีเอาไม่ปรับเพราะขอด่าหน่อยนะมันโง่เหมือนควายก็บอก ใต้เท้าครับท่านผู้พิพากษาที่อเมริกาเขาก็เรียกใต้เท้ากัน
ครับ
ถ้าผมเรียกกลับกันว่าควายโง่เหมือนรัฐมนตรีผมผิดไหมครับ ศาลบอกอ้าวอย่างนั้นไม่ผิดบอกแหมขอบคุณมากครับศาลรับรีดินนะครับ ควายมันโง่เหมือนท่านนั่นแหละเจอเข้าไปสองดอกเลยผมรู้แล้วไอ้ควายมันโง่เหมือนท่านนั่นแหละบอกว่าบอกท่านโง่เหมือนควายจ่ายเงินแต่ควายโง่เหมือนท่านเนี่ยไม่ต้องจ่ายสรุปศาลก็อยากด่ารัฐมนตรีว่าไอ้ควายก็เลยฝากผมว่าด่าได้ก็เลยเจอไปอีกดอก
งั้นคดีเรื่องป้ราสาทพระวิหารการที่ฝ่ายการเมืองไปไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
โอ
และไปแสดงความเป็นรัฐมนตรีเปิ่นในที่ประชุม หรือที่ทำการของศาลด้วย ครับ
จะเอาข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ
ครับ
ไปไหว้
ฮอนำหงครับ
ไอ้ฮอนเมนโทลิตัสผสมมะนาวไอ้เวรเขาไม่ไปอะครับ
ครับ
นี่ดิครับข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ไอ้พวกนี้มาแล้วก็ไปนายสุกำพลรู้เรื่องอะไร
ครับ
รู้เรื่องอะไรอดีตเสนาธิการทหารอากาศรู้เรื่องอย่างเดียวจัดเครื่องบิน พาน้องทักษิณน้องแป๋วแหววไปฉลองวันเกิดที่
ครับ 430ใช่ไหมครับ
เชียงใหม่
ครับ
430 โอ้ยดูสิครับได้มาเป็นอย่างนี้
ครับ
วันนี้เรายังยอมให้ ไอ้พวกนี้ทำอยู่อย่างนี้เสียกรุงสิ้นชาติครับ
ครับเพราะหลายเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนติดตามโดยเฉพาะเรื่องกรณีปราสาทพระวิหาร และเวลานี้ในภาคใต้ก็เป็นเรื่องความไม่สงบในภาคใต้ซึ่งมีการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่ยังไม่หยุดนะครับยังมีการเสียชีวิตอยู่ เรื่อยๆและขณะเดียวกันในทางการเมือง ลิ่วล้อทักษิณก็เปิดศึกชนศาลรัฐธรรมนูญ ก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญแต่ที่ใหญ่ไปกว่านั้นวันนี้ทางสองอดีตรัฐมนตรีคลัง เตือนรัฐมนตรีคลังคนปัจจุบันกิตติรัตน์ ณ ระนอง บอกว่าให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีสำนึก ซึ่งคนเตือนก็คือธนงพิทยะกับสมคิดจาตุศรีพิทักษ์โดยธนงพิทยะก็บอกว่า รัฐบาลนี้กล้ามากที่ออกพรบโครงการกู้เงิน2ล้านล้านบาทแต่ส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับโครงการลงทุนนี้เพราะมีความสูญเสียมหาศาล ไม่คุ้มค่ากับค่าใช้จ่าย แต่ถูกใจนักการเมืองและลากยากและเชื่อว่าจะสร้างปัญหาสังคมทำให้เกิดช่องว่าง ทางสังคมตามมาอีกมากมายเพราะคนจนไม่มีสิทธิ์ขึ้นรถไฟความเร็วสูง สุดท้ายคงต้องลดค่าโดยสารและรัฐบาลต้องจัดงบสนับสนุน ซึ่งในเรื่องการกู้2ล้านล้าน ก็เป็นการสร้างหนี้ให้กับประเทศ และทางสถาบันสหวัฒน์ก็ได้ร้องเรียน กับปปช.
และวันนี้ก็ได้เชิญมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้เชิญท่านผู้อำนวยการสถาบันมาท่านดร.วุฒิพงษ์เพียบจริยวัฒน์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับที่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือวันนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนก็เฝ้าติดตามโดยเฉพาะเรื่องของการกู้เงิน2ล้านล้านแล้วก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะคนที่เป็นอดีตรัฐมนตรีคลัง
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะไม่มีน้ำหนักมาก
ครับ
แต่ท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังซึ่งถือว่าผล ในการสร้างหนี้ให้กับประเทศมันต้องมีมูลค่าเพิ่ม
อือฮึ ครับ
นั้นการที่ท่านไปยื่นเรื่องกับปปช.แล้วก็เอาข้อมูลต่างๆไปให้กับปปช.เพื่อตรวจสอบเรื่องนี้
อือฮึ ครับ
จริงๆแล้วท่าน มันเป็นวัตถุประสงค์ของ สถาบันหรือว่าเป็นความตั้งใจส่วนตัวของท่าน
เป็นนโยบายของสถาบันอยู่แล้วนะครับเราต่อสู้กันมาเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะคราวนี้นะครับเราตั้งมาประมาณ10กว่าปีแล้ว
ครับ ครับ
ชื่อสหสวรรษก็เพราะว่าเราตั้งปีคศ2000พอดี
โอ้ครับครับ
เริ่มงานใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ได้ต่อสู้แล้วถือว่าเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน วันนี้สิ่งที่เราเห็นแล้วก็กังวลอย่างมากก็คือ รัฐบาลกำลังจะเอาเงินจำนวนมหาศาล มาทำสิ่งที่เราเรียกว่าธุรกิจการเมือง
ครับ
ก็คือแท้จริงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าเงินไอ้2ล้านล้านอันนี้เนี่ยไอ้ที่จะไปใช้ในการลงทุนจริงๆมันไม่ได้มากมายขนาดนั้นหรอก
ครับ
วันนี้หลายคนก็พูดกันว่าเวลาเขาชักหัวคิวกันก็ชัก 30% บ้าง 40% มีรายงานข่าวมาว่าบางทีอาจจะสูงกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับวันนี้มีข่าวจาก สำนักข่าวอิสลานะครับบอกว่า วงสัมมนาตะลึง
อืม
รัฐบาลยิ่งลักษณ์ มีการทุจริตพุ่ง 50% ซึ่งเป็นการรายงานข่าวของสำนักข่าวอิสลาที่สำนักงานปปช.นะครับโดยนายธนวัฒน์พลวิชัย
อืม อืม
รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าเปิดเผยระหว่างการประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินการของหน่วยราชการภาครัฐกับตัวแทนหน่วยราชการที่เข้าร่วม
ครับ
บอกว่าจากการสำรวจความเห็นนักธุรกิจไทยเกี่ยวกับปัญหาการคอร์รัปชันร่วมกับองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยได้รับการยืนยันจากนักธุรกิจว่า งานก่อสร้างบางโครงการในพื้นที่ต่างจังหวัดมีการหักค่าหัวคิวจากการดำเนินการไว้สูงถึง 50% ของราคางานก่อสร้างทั้งหมดครับ
อันนี้เป็นไปได้แต่ไอ้ที่นี่แสดงว่ามันไปหนักขึ้นเรื่อยๆแต่เรื่อง
ครับ
30-40% เนี่ยผมได้ยินมาแล้วจากแม้แต่ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อนฝูงที่ทำธุรกิจแล้วก็เกี่ยวข้องกับรัฐบาลเนี่ยวันนี้เขาบอกชื่อเลยระบุชื่อเลยนะครับแล้วก็ไอ้
ครับ
30-40% เนี่ยได้ยินมาแล้วก็ confirm จากคนใกล้ใกล้ใกล้ชิดเลยว่าถ้าจะอยากได้โครงการเนี่ยจ่ายก่อน
ครับ
นะครับแต่ได้ชัวร์
ครับ
นะครับ วันนี้ 50% ก็หนักแต่ของประเด็นของเราเนี่ย อันแรกก็คือว่าเงินจำนวนนี้หนึ่งมันมหาศาลเหลือเกิน
ครับ
แล้วยังทำเป็นกฎหมายพิเศษอาจารย์คงจำได้อะไอ้ข่าวที่แล้วก็ไอ้
พรบครับ
อะไรนะน้ำท่วม 350,000 ล้าน
ครับ
ก็เล่นแบบนี้ครับเพราะว่าอะไรเพื่อจะได้หลบหูหลบตาประชาชนเพราะว่ามันผ่านไอ้กระบวนการอันนี้มันก็เอาไปซุกไว้ใช่ไหมครับมันไม่ต้องไปผ่านไอ้กระบวนการไอ้งบประมาณปกติเนี่ยอันนี้มันก็ทำกัน อยู่มากมายไอ้ นั่นก็เป็นประเด็นใหญ่ของเราที่เรายื่นแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมีประเด็นที่ ตามมาอีก 2-3 ประเด็นอันที่หนึ่งก็คือไอ้เรื่องโลจิสติกส์รถไฟความเร็วสูงเนี่ยความจริงไอ้2 ล้านล้านเนี่ยมันทำอะไรได้อีกเยอะแยะ
ครับ
ความเร่งด่วนของประเทศชาติวันนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน2ล้านล้านเพื่ออัดไปเพื่อสร้าง รถไฟความเร็วสูงหรือเรายังใช้ไอ้เครื่องบินแบบนี้อยู่ได้แล้วเอาเงิน2ล้านล้านเนี่ยไปทำเรื่องอื่น
ครับ
คนยังไม่มีที่อยู่ที่กินอีกเยอะแยะคนไม่มีงานทำเนี่ยเยอะแยะ
ครับ
คนไม่มีข้าวปลาอาหารกินอีกเยอะแยะผมว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นวิธีการคิดของคนซึ่งเอาแต่ต้องการจะใช้เงินสาธารณะเงินของประชาชนเอาไปซื้อเสียงอย่างถูกกฎหมาย
ครับ
นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย ผมเห็นชัดๆเลยก็ลองโยงไปสิครับอาจารย์ ไอ้ตอน ไอ้รถคันแรกอะ
ครับ
คันละแสน ล้านคันเนี่ยมันแสนล้านอะ
ครับ
ถามจริงๆอาจารย์แสนล้านเนี่ย ใช้ไปเพื่อที่จะเพียงให้คนบางคนได้มีโอกาสมีรถคันแรกถามจริงๆเนี่ยไอ้แสนล้านมันทำอะไรได้อีกเยอะแยะเรื่องรักษาพยาบาลเรื่องคนไม่มีที่อยู่ที่กินไม่มีที่ทำมาหากินไม่มีที่ซุกหัวนอนมีอะไรอีกมากมายนะครับ เงินแสนล้านไม่ใช่เงินเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วเอามาใช้แบบนี้เนี่ย
ครับ
ผมถึงว่าวันนี้ เราก็ได้ยื่นหนังสือไปนะครับเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็ชัดเจนแต่ที่สถาบันอยากจะยืนยันอีกอันก็คืออันนี้มันไม่ใช่เป็นการไล่เบี้ยทางฝากของเพื่อไทยหรือว่ากลุ่มกวนของคุณทักษิณเท่านั้นนี่เดี๋ยวอีกสัปดาห์หน้าเราก็จะยื่นเรื่องคล้ายๆกันเนี่ยครับของไอ้4แสนล้านซึ่งโครงการ
4 แสนล้านโครงการไทยเข้มแข็ง
ไทยเข้มแข็งอันนั้นของประชาธิปัตย์
ของประชาธิปัตย์ครับ
ครับอันนั้นก็ไม่ผ่านกระบวนการงบประมาณเหมือนกัน
ครับ
ก็จะให้เห็นนะว่าแท้จริงแล้วประชาชนเนี่ยเรากำลังต่อสู้เพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อที่จะ ล้มรัฐบาลของปีกหนึ่งนะของพรรคการเมืองหนึ่งแล้วก็เอาอีกพรรคการเมืองหนึ่งขึ้นมาครับใช่ครับ
ครับ เราไปทำให้ฝ่ายที่กระทำผิดโดยเฉพาะฝ่ายนักการเมืองเนี่ยเขารวมตัวกันมากขึ้น
ก็เป็นการ
หรือเปล่าครับหรือว่าภาคประชาชนใหญ่กว่า
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความปรองดองให้กับนักการเมืองสองขั้วสองข้างให้เขาร่วมกันแต่ผมบอกว่าถ้าวันนี้เราจะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติเนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถทำได้ด้วยการล้มรัฐบาลของพรรคการเมืองหนึ่งแล้วก็เอาอีกพรรคการเมืองหนึ่งขึ้นมาเราทำแบบนี้บ่อยมากแล้วผมติดตามเรื่องนี้มารบพุ่งกับมันมาเนี่ยครึ่งชีวิตนะครับก็วันนี้อายุ60
ครับ
กว่า
ครับ
ก็รบกันมาครึ่งชีวิตก็30 ปีสรุปสั้นๆง่ายๆเลยว่าวันนี้ความเน่าหนอนฟอนเฟะมันอยู่ในระบบการเมืองของเรา ถ้าจะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติให้มันเป็นมรรคเป็นผลจริงๆเนี่ยมันต้องล้างบางการเมือง
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องหยุดการเมืองแบบที่เป็นอยู่ แล้วก็ตั้งรัฐบาลของ ประชาชนนะครับ 1,000 วันที่เราเสนอไว้ อันนี้ก็คือกวาดทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคประชาธิปัตย์ชาติไทยชาติพัฒนากวาดมันตกทะเลพร้อมๆกันเลยใช่ครับ
คือสถาบันสหัสวรรษได้ไปดำเนินการในเรื่องเงินกู้2 ล้านล้านโครงการน้ำท่วมแก้ปัญหาน้ำอีก 3.5 แสน
350,000 ล้านใช่ครับ
แล้วก็จะมีอีก4 แสนล้านของไทยเข้มแข็ง
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ท่านนายพล เห็นด้วยไหมครับกับสิ่งที่ สถาบันสหัสวรรษได้ไปดำเนินการอย่างเต็มกำลัง
เห็นด้วยครับอยากจะฝากอีกอันหนึ่งด้วย
ครับได้ครับ
บุหรี่ฟิลิปมอริส
ฟิลิปมาริส
อย่าข้ามไปอันนี้เนี่ยนะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ อืม
รัฐเนี่ยต้องได้ภาษี
อืม
69,000 ล้าน
อืม
ยกเลยอันนี้เนี่ยถือว่าชั่วอย่างสุดๆ
ครับ
อืม
ที่เมื่อกี้ดร.วุฒิพงศ์บอกมันโกง 50% 50% ยังอยู่
อืม
ฟิลิปมอริส โคตรบิดามารดามันโกง 100% เลย
อืม
มัน ไม่ฟ้องเลย
ครับ
อืม
ยกเลย
อืม
นี่ เลวมาก
ก็
นะครับประชาธิปัตย์หรือเปล่า
ดีครับ
ใช่เลย
น่าจะใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ใช่เลยคนทำนี่เกียรติสิทธิอมรเพื่อนเราเองเพื่อนเราเองอะโธ่คือเราว่ากันตรงไปตรงมาครับ
ใช่ ครับดีครับ
คือถือว่าเรื่องความเดือดร้อนประชาชนจริงๆจำเป็นต้องแยกแยะระหว่างตัวบุคคลกับเรื่องความเดือดร้อนของประเทศชาติ
งั้น ใช่ครับ
แต่ระหว่างที่กำลังทำความแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประเทศชาติคนที่ไปกระทำความผิดพวกนี้เขาก็รวมกลุ่มกัน
ก็
ค่อนข้างเยอะเมื่อเยอะปุ๊บส่วนหนึ่งเงินก็มากกว่าอำนาจก็มากกว่าภาคประชาชนที่จะไปสู้จะสู้ยังไงครับ กับสภาพที่ คนที่เป็นฝ่ายการเมืองเขารวมตัวกันทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาล
ถ้าขอ